นะครับ ต่อไปผมจะ เอากาว2ตัวนี้นะครับผสมกันนะครับ อันนี้เป็นกาวอีพ็อกซี่นะฮะเอาไว้สำหรับติด เหล็กติดไม้นะฮะ ติดได้ทุกอย่างนะครับ นะ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะผสมกาวนะฮะเราต้อง เอากระดาษทรายมาขัด แล้วก็เอาไม้หรือว่าเอาอะไรก็ได้นะฮะถู รูตรงนี้นะฮะเพราะว่ามันมี คราบเขม่านะครับ เวลาเราทากาวเนี่ยมันจะไม่แน่นนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องเอากระดาษทราย นะฮะ เดี๋ยวผม ไปหากระดาษทรายก่อนนะฮะ โอเคครับนะฮะได้มาแล้วครับเป็นกระดาษทรายเก่านะครับ เดี๋ยวจัดกล้องก่อนเพราะว่ามัน โอเคไหมฮะโอเค ครับ โอเคครับก็ชาร์จแล้วนะครับนะ ต่อไปเนี่ยขัดตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะ ตัดภาพตอนใส่กาวนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ นะครับก็ต่อไปนะครับก็เอากาวนะครับ ในปริมาณที่เท่ากันนะครับ จะไม่ใส่เยอะนะฮะเนี่ย นะครับเนี่ยปริมาณจะเท่ากันนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับผสม นะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ เนี่ย นะฮะผสม นะครับ ให้มัน ข้อดีข้อเสียนะฮะผมลืมบอก ข้อดีคือมันใส่ง่ายนะครับแล้วก็มันแน่น อยู่ได้ผมรับประกันนะครับ2ปี ไม่มีหลุดนะครับแต่ข้อเสีย เวลา เราจะเอามีดมาชุบใหม่ มันถอดด้ามออกยากนะครับถ้าถอดก็คือ ทำใหม่เลยนะครับอันนี้คือข้อเสีย นะครับ นะ ข้อเสียข้อดีก็คือมันใส่ง่ายรวดเร็วแล้วก็แน่นระยะเวลาในการใช้งาน ถ้าทำดีๆก็2ปีนะครับ นะฮะ ไม่มีหลุดนะฮะตัวนี้ ต่อไปนะครับ ผมจะ ทาใส่ด้ามมีดไปเลยนะฮะ เพราะว่าด้ามไม่ยาวผมจะ ไม่ใส่เยอะนะครับ เพราะว่าเสียดายกาวนะครับ นะครับ นะฮะ เนี่ยทาประมาณนี้ครับ ครับ ข้อดีข้อเสียนะครับหมดแล้วนะครับ ใช้ง่ายแบบนี้ครับ แล้วก็แน่น ใช้งานรับประกัน2 ปี ข้อเสียก็คือเวลาเราจะเอามาชุบ นะฮะมันจะยากนะเพราะว่าเดี๋ยวไฟมันจะลวก ด้ามมีดนะเพราะว่ามันถอดออกไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันแน่นนะครับกาว ตัวนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวจะเอาอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่า มันต้อง เนี่ยเพราะว่ามันต้องใส่ในด้ามอีกนะฮะ ผสม ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะช่วงนี้นะครับ เพิ่งทำงานเสร็จนะครับทำเฟอร์นิเจอร์ให้เขานะครับ ถ้าเราผสมกาวไม่ดีหรือว่าปริมาณกาวเนาะไม่เท่ากันเนี่ย มันก็ไม่แข็งเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นต้อง ผสมให้เท่ากันแล้วก็ให้มันเข้ากันดีนะ โอเคครับ อย่าลืมทำความสะอาดนะฮะเอาไม้หรือว่าเอาเหล็กถูให้เขม่า มันออกให้หมดเพราะว่ามันจะ ได้แน่นนะครับเวลาเราใส่ครับ ถ้าใส่กาวเยอะมันก็แน่นเยอะนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าไม้มันไม่ดีนะฮะมันมีรอยร้าวเนี่ย พอเราไปฟันมันแตกเนี่ย เวลาเราถอดตัวนี้มันยากนะฮะผมก็เลยใส่ ไม่มากนะครับ นะครับน่าจะอยู่นะฮะเพราะว่า ตัวนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะ ก็แทงใส่แบบนี้นะครับ เห็นไหม ยุบเนี่ย นี่ครับ แล้วก็เล็งโอเคครับตรงนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ใส่เยอะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าผมขี้เหนียวนะฮะ ก็คือไม้มันเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ย เห็นไหมเนาะครับ นะฮะ ไม้มันคุณภาพไม่ค่อยดีนะฮะ เพราะว่ามันมีรอยร้าวเนี่ย บางทีมันอาจจะแตกนะครับ อันนี้เป็นไม้ลูกค้านะเอามาให้ทำนะครับ ก็ ถ้ามันใส่แน่นแล้วมันออกเอาออกยากนะฮะ ถ้าใส่กาวเยอะเกินไปนะครับ โอเคนะฮะ แต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับนะก็คิดถึงแฟนๆนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเพราะว่า เดี๋ยวมันยาวนะอันนี้ก็ยาวแล้วนะฮะ ก็รอให้มันแห้งแล้วก็เอากระดาษทรายขัด แต่งให้มันได้รูปทรงก็ส่งงานลูกค้าครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ